มาเล่นเกมต่อไปนะทุกคนเกมที่คอยจะเล่นต่อไป หวังว่าเราจะโชคดีแล้วก็ได้โบนัสเนาะทุกคน หวังว่าจะมีโบนัส ให้ทุกคนได้ชื่นใจคอยได้ชื่นใจเนาะมาเล่นกันจ้า เกมที่ค่อยจะเล่นต่อไปก็คือ Jackpot Carnival เนาะทุกคน นี่เลยจ้า Ticket เรา เจ็ดสิบหกเหรียญเนาะใส่ไปจ้ะคอยใส่ ticket ไปเรียบร้อยแล้ว ก็จะเล่นอยู่ที่เหรียญหกสิบเนาะทุกคน เสียงคือเบาแท้เสียงเบามาก เปิดเสียงให้ดังๆ ค่อยได้นี่บอกทุกคน สิบสองเหรียญ Come on, money, money. เย้ทุกคน ก็ได้แจ็คพอตแล้ว เย้ทุกคน ก็ได้แจ็คพอตแล้ว I want egg, okay?
Oh,
Oh,
go for it once. Let me do it.
you have to look this, okay? Wait, wait, not yet. Okay, wait.
อ๋อ
Trying to get the bounce. Ooh, twenty.
That's me now.
Do it when it gets here. Now. Yep. See?
Yep. Oh.
Oh, now you just gotta do it when it hits right here. See, you won three of them that time, you know?
Yeah.
It goes where it wants.
We have a winner.
เย้ทุกคน
How much did you win? Ten bucks?
Seventy-two. เย้ทุกคน
You're so lucky.
โบนัส
Seventy-two dollars in.
Yep. เย้ทุกคน
Take your money and run.
สามีนางอยู่พ้นจ้ะทุกคนนางให้กำลังใจ
Congratulations.
Congratulations ว่าสันทุกคน เย้ทุกคน กำไรมาแล้วจ้ะทุกคนจ๋า กำไรมาแล้ว โอเคทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นโบนัสถัดไปเนาะ Come on, give me some more bonus.
Gonna take it all back.
ลุ้นโบนัสรอบต่อไป
Take your money out.
เงื่อนจ้ะทุกคน all the way เนาะ สามเหรียญสี่เหรียญ โอมเพียง Come on, one more. โอ้ Come on. มา Come on, give me another bonus. โอเคจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นเนาะ น่าจะไปเห็นโบนัสอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นเกมอื่นดีกว่าจ้ะ เพราะว่ามีเกมมีเกมอื่นให้เล่นอีก มากมายจ้ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวข้อยสิเอาเงินออกเนาะ Cash out แล้วจ้ะทุกคน ร้อยยี่สิบห้าเหรียญ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเกมอื่นต่อจ้า เฮาเล่นได้เฮาก็มาแลกเอาเงินเนาะทุกคนจ้าเฮาก็เก็บทุนเฮาไว้เนาะ แล้วเราก็เล่นกำไรจ้ะทุกคนเราถึงจะเห็นเงินเนาะ เก็บทุนของเราไว้แล้วก็เรามาเล่นกำไร เงินออกมาแล้ว เย้ทุกคน